วิเคราะห์บอลกับตี๋อ้วนเจ็ดเดือนเจ็ดครับวันนี้คัดมาสี่คู่แน่นอนครับเน้นให้เหมือนเดิมเพราะมีเพียงแค่สี่คู่สามารถตามได้แต่หากไม่ชัวร์ครับไม่รู้จะไปทางไหนดีเจอกันที่ไลน์กลุ่มไลน์ของตี๋ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิปครับขอขายของกันเลยก่อนจะเกริ่นบอลกันวันนี้สเปนดวลกับเบลเยียมครับในรอบห้าทุ่มบอลหญิงนั่นคือไฮไลท์ของเราและเช่นเคยครับบอลฟินแลนด์ไวคาริก้าลีกสูงสุดครับคอตก้าดวลกันนิตันเฮลซิงกิเดี๋ยวตี๋จะไปวิเคราะห์เป็นคู่ที่สามส่วนบอลลีกอีกคู่ก็คือสวีเดนอัลสเวนคานครับที่ติดมาด้วยอีกหนึ่งคู่แต่ก่อนอื่นครับเราไปเช็คผลบอลเมื่อวานครับสำหรับปักหมุดวีเกิดอะไรขึ้นบ้างเข้าวินไปกี่คู่โดนไปกี่ตัวเช็คผลกันหน่อยฮะปักหมุดวีเมื่อคืนเนี่ยนอกตารางไปบ้างบางคู่ครับทั้งหมดสี่คู่วินเนาะที่ลงหน้าช่องแต่ว่าตี๋จะส่งให้เป็นตัวเต็งเมื่อคืนถึงห้าคู่เลยครับยัดแน่นๆอัดเต็มๆเลยโดยคู่แรกครับรอบทุ่มครึ่งเป็นไบรที่สามารถจบเสมอไปได้ครับสำหรับเกมวันนี้ก็จบเสมอกับออสโลไปได้ หนึ่งหนึ่ง ฮะลองไปที่ครึ่งควบลูกคู่นี้เข้าวินเต็มข้อไม่มีปัญหาส่วนคู่ถัดมาครับในรอบสองทุ่มเตะใกล้ๆกันยาโรจบแค่ หนึ่งหนึ่ง นะกับมารีฮามคู่นี้ไปสูงสองลูกครึ่งเสียเต็มครับคู่ถัดมาก็คือฟินแลนด์เหมือนกันครับไวคาริก้าเกมนัดนี้ติไปอินเตอร์ตูคูตามไปอีกนัดฮะวันนี้ก็สำเร็จสักทีครับจบที่ หนึ่งศูนย์ เข้าวินครึ่งตัวครับคู่ถัดมานอร์เวย์หญิงฮะวันนี้พวกเขาเก็บสามคะแนนจากฟินแลนด์ได้รูปเกมทรงเกมไม่ค่อยดีเหมือนจะไม่มาแต่สุดท้ายจบสองประตูต่อหนึ่งเรื่องของ head to head มันมีผลจริงๆนะกับผลที่ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่ารูปเกมฟินแลนด์เหนือกว่าชัดๆเลยครับโอกาสจบครองบอลทำได้ดีกว่าทุกอย่างแล้วแต่ว่าผลการแข่งขันออกมาโอ้โหย้อนแย้งกับรูปเกมครับนอร์เวย์เฉือนไปได้ที่ สองหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับตรงนั้นเพราะว่าเราเข้าวินครึ่งตัวครับปักไปที่นอร์เวย์แล้วก็ตีก็ไปที่นอร์เวย์นะซัดไปเต็มข้อเลยครับวันนี้ก็ถือว่าเต็งเนี่ยเข้าไปสามแล้วก็เสียเต็มไปคู่หนึ่งไม่มีปัญหาอะไรในรอบตีสองเดี๋ยวมาสรุปให้ในวันถัดไปครับจะเป็นคู่ของบอลหญิงเหมือนกันเดี๋ยวมาเฉลยฮะว่าอยู่ที่ตรงไหนสำหรับเพื่อนๆสนใจรับแนวทาง แอท ที โอ ทองสามมาพบกันได้ครับคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ก่อนจะไปลุยกันเนี่ยฝากนิดเดียวครับกดถูกใจให้ตี๋หน่อยเอื้อมนิ้วโป้งไปกดให้หน่อยครับหากกดแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้สนามแรกมากันที่สต็อกโฮล์มครับเกมวันนี้สเปนดวลกับเบลเยียมครับโดยเป็น top สองด้วยนะอันดับสองครับโหสุดยอดฮะสเปนไม่ว่าจะชายหรือหญิงทีมชายทีมหญิงพวกเขาก็ยอดเยี่ยม ว่ากันที่ตารางคะแนนกันก่อนเลยครับใน table ตอนนี้สเปนอยู่อันดับที่หนึ่งยิงไปห้าลูกจากเกมแรกครับและมีสามคะแนนด้วยกันส่วนเบลเยียมครับผลงานเกมแรกเนี่ยก็ จบที่แพ้มานะโดนไปลูกหนึ่งยังยิงไม่ได้เลยและไม่มีคะแนนครับว่ากันที่ฟอร์มก่อนเลยครับสเปนหกเกมท้ายกวาดชัยเรียบและสิบเกมหลังพวกเขามีแพ้แค่เกมเดียวครับกับอังกฤษนะแต่ว่าในนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าตีไปเช็คย้อนมาเรื่องของแฮนดิแคปพวกเขาผ่านในห้าจากหกเกมหลังเจ้าเกมสูงตลอดหกเกมท้ายและมาจากฝั่งพวกเขาโดยส่วนใหญ่ครับสำหรับสกอร์ล่าสุดเอาชนะโปรตุเกสมาได้ครับเกมแรกที่ห้าประตูต่อศูนย์เลยส่วนทางฝั่งของเบลเยียมครับผลงานหกเกมท้ายเนี่ยพวกเขาชนะได้สามแพ้สามเกมเรื่องของราคาผ่านได้สองเสียสามเจ้าหนึ่งสูงสี่ครับสองเกมหลังสุดจบสกอร์ต่ำล่าสุดแพ้อิตาลีหญิงมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกัน เรื่องของ Head to Head ครับสิบเกมล่าสุดที่เจอกันสเปนเก็บชัยไปได้แปดครั้งมีเสมอกันสองเกมในส่วนของราคาเนี่ยเบลเยียมมีผ่านได้กับการออกไปเป็นรองที่ค่อนข้างจะแรงและแพงทีเดียวครับมีสามลูก สองจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า และ หนึ่งจุดห้า ครับที่เขาผ่านราคาไปได้ทั้งสี่นัดเรื่องของเรทราคาสเปนดีกว่านะผ่านได้หกจากสิบเกมหลังสุดผลการแข่งขันไม่ต้องพูดถึงครับแจ้งไปแล้วฮะยอดเยี่ยมมากสำหรับสเปนตัวผู้เล่นครับฝั่งสเปนก่อน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เกมวันนี้ครับแดนกลางของพวกเขาวันนี้จะมีโปรตุราสครับรวมไปถึงวิกกี้โรเปสคุมเกมแดนกลางให้กับทีมขนาบข้างปีกสองฝั่งด้วยพีน่าครับคาเดียพีน่าปีกจากบาร์เซโลนาฮะคือสี่คนเนี่ยตรงเนี้ยเบอร์สิบเก้า สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบมาจากบาร์ซ่าหมดเลยขวาเป็นคาเดนตี้ครับปีกฝั่งขวาส่งตรงจากอาร์เซนอลหน้าเป้าเป็นกอนซาเรสฝั่งของเบลเยียมบ้างครับ ห้าสี่หนึ่ง แกนกลางครับมิดฟิลด์เบอร์สิบจัสตินเวนเฮเวอร์เมสครับยืมประจำการในแดนกลางและหน้าเป้าเนี่ยเป็นชื่อที่น่าสนใจมากครับก็คือเทสซาวูแลครับยืมประจำการในแดนหน้าศูนย์หน้าจากอินเตอร์ครับนี่คือตัวเก่าของพวกเขาเลยแต่แน่นอนว่าเป็นความหวังหลักในเกมวันนี้ กระโดดมาที่ราคาเลยครับโอ้โหอาจจะตกใจหน่อยนะ สามจุดสองห้า สเปนมาต่อสูงต่ำสี่ลูกมี สี่จุดสองห้า เป็นอีก choice และราคากลางของบางที่ครับเมื่อดูจากสิบเกมหลังสุดนี่คือเกมที่ต่อแพงที่สุดในรอบสิบเกมอีกแล้วครับเคยเปิดมาแพงสุดเนี่ยสามลูกนะแต่เกมวันนี้ครับตีมองว่าสเปนก็มีสิทธิ์คว้าชัยได้แบบเกินแหละเพราะว่าเอาชนะโปรตุเกสเกมแรกก็ ห้าศูนย์ เบลเยียมครับแพ้อิตาลีมาอีกที่หนึ่งลูกแต่วันนี้มัน ค่อนข้างจะแพงไปจริงๆว่ะเดี๋ยวว่ากันต่อในไลน์ดีกว่าคู่นี้รอราคามันไม่ขยับก่อนนะตรงนี้จริงๆมันก็ไม่ขยับแล้วแหละแต่ว่าตีอยากดูก่อนเกมอีกทีครับเช็ค for sure ครับไม่อยากให้เสียเงินกันเดี๋ยวมารับแนวทางกันได้ที่ แอทเทรองสามนะครับตีจัดให้แน่นอนคู่นี้ confirm พบกันช่วงหัวค่ำที่ไลน์ครับคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเข้ากลุ่มได้เลย โปรตุเกสดวลอิตาลีครับเกมนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันในรอบตีสองครับฝั่งโปรตุเกสเนี่ยตอนนี้ครับพวกเขาอยู่อันดับสี่เลยอยู่ท้ายตารางเกมแรกแพ้มาถึง ห้าศูนย์ ครับเสียไปห้าลูกและยังไม่ยิงส่วนอิตาลีเนี่ยผลงานของพวกเขาครับจากเกมแรกชนะมายิงไปลูกไม่เสียมีสามคะแนน ฟอร์มก่อนเลยครับโปรตุเกสหกเกมท้ายดิ่งลงเหวเลยฮะมีเสมอกับไนจีเรียแค่เกมเดียวที่เหลือแพ้ทั้งหมดเสียเยอะทุกนัดครับโอ้โหแทบจะไม่อยากนับเลยจากหกเกมท้ายเนี่ยพวกเขาโดนยิงไปแล้วยี่สิบห้าลูกครับไม่รู้นับถูกไหมนะตรงนี้ผ่านราคาไม่ได้เลยเสียทุกเกมครับสูงไปสี่ขออภัยครับสูงไปห้าเกมต่ำแค่นัดเดียวเละครับส่วนทางฝั่งอิตาลีผลงานหกเกมท้ายชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองคือส่วนทางกันเลยสี่เกมท้ายอิตาลีเก็บชัยได้สามครั้งฟอร์มกำลังดีมากๆล่าสุดเนี่ยผ่านราคาได้นะครับก่อนหน้านั้นก็มีผ่านได้อีกสี่เกมท้ายเจ้าไปเกมผ่านได้สามครั้งครับสูงสี่ต่ำสองนัดด้วยกัน เจอกันมาทั้งหมดในช่วงหกเกมเนี่ยเป็นทางฝั่งของโปรตุเกสครับที่แพ้ทุกนัดด้วยอิตาลีคว้าชัยได้หมดเลยราคาเปิดมาสามครั้งเจ้าไปหนึ่งเกมเสียสองเกมครับสำหรับทางฝั่งโปรตุเกสสูงตลอดสองเกมท้ายที่พบกันครับตัวผู้เล่นบ้างครับเอาคร่าวๆฝั่งโปรตุเกสก่อนฮะพวกเขาอัดหลังแน่นๆเลยห้าคนโดยแดนกลางเนี่ยจะมีทาชิน่าปินโตคุมเกมแดนกลางครับมิดฟิลด์จากแอตมาดริดคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเดียนาซิลวาจับคู่กับเจสสิก้าซิลวาส่วนทางฝั่งอิตาลีครับหลักๆตรงกลางจะมีคารูโซจากไบเยิร์นมิวนิกครับจับคู่อยู่กับเซเวรินีช่วยกันคุมเกมตรงกลางคู่หน้าเนี่ยจะเป็นกาโตเร่จับคู่อยู่กับกิรารีครับลงล่าตะข่ายเป็นสองคู่หน้าจากยูเว่นั่นเองแน่นอนครับการประสานงานเนี่ยหายห่วงรู้ใจกันแน่นอน ราคาเปิดมาครึ่งควบสูงต่ำสองลูกครึ่งด้วยกันในเกมวันนี้โปรตุเกสจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยผลงานของพวกเขาในช่วงหลังย่ำแย่มากๆครับสำหรับโปรตุเกสแม้ว่า FIFA Ranking จะใกล้เคียงกันก็ตามแต่ดิ่งลงเหวแบบนี้ผลงานแบบนี้ไม่น่าฝากใจไม่น่าวางใจเลยครับ Head to Head ก็เป็นทางฝั่งอิตาลีที่คว้าชัยได้เรื่อยๆในทัวร์นาเมนต์เปิดตัวด้วยการแพ้ที่ห้าประตูต่อศูนย์แม้จะเจอขออภัยครับทีมแข็งอย่างกระทิงดุหรือสเปนแต่คุณไม่ควรเละขนาดนั้นแต่ก็เข้าใจได้แหละสเปนก็คือสเปนครับในทุกๆชุดทุกๆวัยทุกๆเพศทุกๆรุ่นฮะกระทิงดุก็คือกระทิงดุแต่เกมวันนี้ตียังคงมองว่าอิตาลีมีภาษีที่ดีกว่าหาเรื่องสวนไม่ได้จริงครับคู่นี้ไปอิตาลีและไปที่สกอร์ต่ำสองลูกครึ่งคาดว่าจะมาแค่ฝั่งเดียวสำหรับสกอร์ฮะไวคาวดิก้าที่ฟินแลนด์ครับเกมนัดนี้ เค ที พี กอตก้าดวลกับกานิตันเฮลซิงกิ อันดับจากตารางคะแนนปัจจุบันครับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมบ๊วยเลยนะสิบสามเกมชนะสองเสมอสามแพ้ไปแปดนัดยิงสิบสี่เสียสามสามมีเก้าคะแนนเท่านั้นส่วนกานิตันครับผลงานของพวกเขาอยู่กลางตารางอันดับเจ็ดลงเตะสิบสามเกมชนะสี่เสมอสี่แพ้ห้ายิงสิบแปดเสียยี่สิบสี่ประตูเก็บได้สิบหกแต้มผลงานกลางๆจริงๆครับหกนัดท้ายเจ้าบ้านคอตก้าชนะได้นัดเสมอนัดครับที่เหลือแพ้หมดทั้งสี่เกมสองเกมหลังผ่านราคาไปได้ครับแต่ว่ามีชนะด้วยนะเกมหนึ่งกับยาโรในบ้านของพวกเขาเองนี่แหละครับทำให้เกมล่าสุดเตะในบ้านคว้าชัยมาสูงไปสี่ขออภัยครับสูงไปสามครั้งเจ้าหนึ่งเสียสองเกม เสียคือต่ำนะ ส่วนทางฝั่งเฮลซิงกิครับกานิตันเฮลซิงกิเนี่ยผลงาน หก เกมไทยชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ผ่านรายคาได้ สาม เสีย สาม สูง สาม ต่ำ สอง เกมและเจ้าเกมครับออกเหมือนกันเลยสำหรับสกอร์รวมแม้จะไม่ตรงกันก็ตามครับล่าสุดพวกเขาแพ้ คิว พี เอส มาถึง หก ประตูต่อ สอง แต่นั้นเข้าใจได้ครับเพราะ คิว พี เอส เนี่ยคือจ่าฝูงนะ Head to Head บ้างครับพบกันมา สิบ เกมท้ายเสมอกัน สาม ครั้งและเจ้าบ้านคอตก้าครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันคว้าชัยไป สี่ เกมมีแพ้ สาม นัดครับสำหรับเจ้าบ้านตลอดการพบกันของคู่นี้สกอร์ออกเจ้าไปเกมครับสูง สาม และต่ำอีกทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันเพราะว่าเปิดมา เก้า เกมเนาะในส่วนของสกอร์รวมเนี่ยออกสูงไปทั้งหมด สี่ ครั้งครับต่ำสามเจ้าสองล่าสุดจบ สองหนึ่ง ในบ้านของการในตันเฮลซิงกิรายชื่อเอากันคร่าวๆครับคอตก้าเนี่ยจะมีธนากะคุมเกมแดนกลางคู่กับฟอร์เซลเหมือนเดิมคู่หน้าของพวกเขาเนี่ยจะเป็นทาวแนนครับจับคู่กับกาเซนส่วนทางฝั่งกรานิตันเฮลซิงกิครับผู้เล่นหลักๆของพวกเขาก็เหล่าบรรดาเกมลุกทั้งสี่รายถือว่าฝากใจได้เหมือนกันนะอาโกเมนซ่าครับทำไปแล้วสองประตูเฮลกันแนนครับสี่ประตูหน้าเป้าอย่างโจคิมและโดเนนครับทำไปห้าประตูแล้วเป็นดาวซัลโวของทีมปัจจุบันครับ เช็คราคาเลยคู่นี้เปิดมาครึ่งลูกเป็นกานิตันทีมเยือนมาต่อครับสูงต่ำอยู่สามลูกด้วยกัน อย่างหนึ่งที่ต้องระวังกันให้ดีครับสำหรับคู่นี้นะเช็คจากสถิติแล้วกันหกเกมท้ายเนี่ยคอตก้าครับพวกเขาไม่แพ้ให้กับกานิตันเฮลซิงกิเลยในบ้านของตัวเองเสมอไปสองและคอตก้าเอาชนะได้สี่เกมนั่นคือข้อมูลที่ตีบอกเลยว่าคอตก้าค่อนข้างจะได้เปรียบครับตลอดสามเกมหลังในบ้านพวกเขาไม่แพ้ใครด้วยส่วนทางฝั่งกานิตันเฮลซิงกิครับเกมเยือนของพวกเขาสี่เกมท้ายไม่ชนะเสมอสองและแพ้มาสองเกมตีมองว่าวันนี้ครับทางฝั่งกานิตันเนี่ยไม่น่าจะคว้าชัยได้นะสำหรับผลงานที่มันออกมาค่อนข้างจะชัดแม้ว่าฟอร์มเนี่ยไม่เอียงไปทาง เค ที พี คอตก้าเลยก็ตามครับปักหมุดไปที่คอตก้าครับเกมนี้ลองไปและไปต่ำด้วยสามลูกจัดไปคู่นี้สองหมุดเน้นๆได้ฮะหากชอบนะมาที่ออสเวนคานครับเกมนี้นอร์โคปิ้งดวลกับบอมาปอตคาน่าจะเตะกันช่วงเที่ยงคืนครับจากอันดับครับตรงนี้เจ้าบ้านอยู่อันดับที่ดีกว่าด้วยอันดับเก้า สิบสามเกมชนะสี่เสมอสามแพ้ไปหกเกมมีสิบห้าคะแนนส่วนบอมมาครับขาดแค่สองแต้มเนี่ยเท่ากันเลยนะชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปแปดครับไม่ชนะก็แพ้ไปเลยสำหรับบอมมาซีซั่นนี้ยิงไปสิบหกเสียสิบเก้าประตูด้วยกัน ว่ากันต่อที่เรื่องของผลงานนะครับหกเกมท้ายนอร์โคปิ้งชนะได้หนึ่งเสมอสามแพ้สองพันราคาได้สี่ครั้งเสียสองพันราคาได้บ่อยตรงนี้ดูดีครับสูงไปสามต่ำสามเกมส่วนทางฝั่งบอมมาครับสองเกมท้ายคว้าชัยมากระชับมิตรกับเยอร์กาเด้นจบ สี่สอง ล่าสุดในลีกเนี่ยเอาชนะเดกฟอร์ดมาได้ สามศูนย์ ครับสองเกมท้ายฟอร์มดีแต่สี่เกมก่อนหน้าแพ้ทุกนัดเลย Head to Head ครับคู่นี้พบกันในช่วงสิบเกมท้ายฝั่งเจ้าบ้านคว้าชัยไปห้าครับทีมเยือนสามครั้งเสมอกันสองเกมก็ต้องบอกว่าภาพรวมของนอร์โคปิ้งตรงนี้อาจจะดีกว่าแต่ว่าครับแต่ว่านะห้าเกมท้ายเสมอกันสองและแพ้ไปทั้งหมดสามเกมเนี่ยเป็นผลงานที่ต้องบอกว่าบอมมาดีกว่าครับในส่วนนั้น ตัวผู้เล่นบ้างครับเริ่มจากเจ้าบ้านกันก่อนเลยนอร์โคปิ้งเกมนี้ฝากหวังไว้กับนีแมนครับเจ็ดประตูหนึ่งแอสซิสต์ไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วรวมไปถึงทางฝั่งซ้ายครับเบอร์แปดซิกเกอร์เกเซนครับทำไปห้าแอสซิสต์สองประตูคอยสอดประสานงานกันในแดนหน้าฝั่งของบอมมาปอตคาน่าครับผู้เล่นที่เห็นตัวเลขชัดๆเลยก็คือรินครับหนึ่งประตูสามแอสซิสต์รวมไปถึงทางฝั่งขวาครับปีกทางฝั่งขวากุลกชินครับทำไปสามประตูหน้าเป้าจาคอบเซนครับหนึ่งประตูสองแอสซิสต์ก็ถือว่ามีตัวเลขเปิดมาเสมอตัวครับเกมวันนี้สูงต่ำสามลูกไม่มีใครออกนำไปก่อนมาเท่ากันครับการมาเยือนที่นี่ของบอมมาปาคาน่าครับเสมอมาจากเกมล่าสุดและสองเกมก่อนหน้าพวกเขาคว้าชัยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นอร์โคปิ้งคว้าชัยจากบอมมาปอตคาน่าได้ห้าเกมติดครับวันนี้ต้องกู้ชื่อเอาสถานการณ์ที่ดีคืนสู่ทีมสักหน่อยครับหลังจากที่ย่ำแย่กับการพบกับบอมมามาอย่างยาวนานตีปักหมุดไปที่นอร์โคปิ้งนะเกมวันนี้โดยเลทเสมอตัวไม่ต้องคิดเยอะครับอยู่ฝั่งใดก็ได้แต่จากมุมมองตีเชื่อว่าเจ้าบ้านครับกุมความได้เปรียบตรงนี้แล้วหนึ่งแล้วก็ผลงานคาดว่าจะพลิกกลับมาชนะได้เสียทีครับและไปที่สกอร์สูงด้วยสรุปแนวทางวันนี้กันครับสี่คู่สั้นๆสเปนดวลเบลเยียมเลือกฝั่งเดี๋ยวเจอกันที่ไลน์ปักไปที่ต่ำก่อนครับโปรตุเกสอิตาลีเลือกอิตาลีเลือกต่ำคอตกาพบกับกานิตันตีเลือกที่คอตกาครับเกมวันนี้คาดว่าจะเอาอยู่ในบ้านของตัวเองด้วยปักไปที่ต่ำด้วยนอร์โคปิ้งดวลกับบอมมาปอสตีเลือกที่นอร์โคปิ้งครับและไปที่สกอร์สูงครบจบทั้งสี่หมุดวันนี้ฝากกดถูกใจด้วยนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เน้นๆให้เหมือนเดิมแต่อาจจะขยายเป็นเจ็ดคู่เนื่องจากพรุ่งนี้มีบอลครับแชมเปี้ยนลีกรอบ Qualify Phase ครับเดี๋ยวเจอกันยาวๆให้กับตีเหมือนเดิมกด Subscribe ติดตามกันไว้ได้สำหรับแนวทางเพิ่มเติมปักหมุด V พบกันที่ไลน์คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ